เรื่องราวเริ่มต้นที่โนรีสาวน้อยวัยใสที่ดูเหมือนเด็กปกติธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเธออายุได้เจ็ดปีเธอกลับพบความพิเศษในตัวเธอคือเธอสามารถใช้เวทมนต์ได้เพราะขณะที่เธอกำลังจ้องมองลูกแมวอยู่เธอก็ดันกลายร่างเป็นลูกแมวได้ซะงั้นแต่เป็นลูกแมวแบบมีปีกและเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปจนโนรีอายุได้สิบสามปีเธอก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะวันพรุ่งนี้เธอจะได้ย้ายเข้าไปเรียนที่โรงเรียนสอนเวทมนต์เซตอะคาเดมี่โรงเรียนที่มีแต่เด็กที่มีพลังเหนือธรรมชาติเท่านั้นถึงจะเข้าเรียนได้พร้อมกับเพื่อนสนิทของเธอเรนาเพราะเรนานั้นก็ใช้เวทมนต์ได้เหมือนกันเธอสามารถเสกเปลวไฟได้แถมเธอยังควบคุมมันได้ดีอีกต่างจากโนรีถึงแม้เวลาจะผ่านไปเธอก็ยังควบคุมพลังได้ไม่ค่อยดีนักเธอยังคงแปลงร่างเป็นสัตว์หลายตัวในคราวเดียวอย่างเช่นแมวบวกบีเวอร์และก็บวกจิงโจ้วันต่อมาโนรีกับเรนาก็รีบตรงไปยังจุดนัดพบที่โรงเรียนกำหนดไว้ทั้งสองต่างตื่นเต้นกันใหญ่ที่ความฝันใกล้จะได้เป็นจริงแล้วสักพักหนึ่งภารโรงก็เดินออกมาพร้อมกับพาพวกเขาเดินตรงเข้าไปในป่าจนไปถึงประตูมิติที่ภายนอกดูน่าพิศวงมากเด็กๆทุกคนจึงมีสีท่าที่กังวลขึ้นมาเล็กน้อยแต่เมื่อพวกเขาเดินก้าวผ่านประตูนี้ไปพวกเขาก็ต้องรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับภาพที่เห็นตรงหน้ามากเพราะมีนักเรียนที่ใช้พลังเจ๋งๆอยู่เต็มไปหมดจากนั้นพวกเขาก็ไปปฐมนิเทศอาจารย์ใหญ่นายสลิงเกิลอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนสอนเวทมนต์ก็ออกมาพูดอธิบายให้เด็กใหม่ทุกคนฟังว่าโรงเรียนนี้มีพลังอยู่ห้าแบบคือ หนึ่ง ฟอร์ซี่ผู้ที่สามารถสื่อสารกับสัตว์ได้ สอง ฟิกเกอร์ผู้ที่สามารถเรียกสิ่งของได้โดยการแค่พลิกฝ่ามือ สาม แฟร์ผู้ที่สามารถควบคุมพลังแห่งไฟได้ สี่ ไฟเยอร์ผู้ที่บินได้และ ห้า แฟร็กเซอร์ผู้ที่สามารถเปลี่ยนร่างได้ตามใจเมื่ออธิบายเสร็จอาจารย์ใหญ่ก็บอกให้เด็กใหม่ทุกคนไปทดสอบพลังเด็กคนแล้วคนเล่าก็เข้าไปทำการทดสอบโชว์ความสามารถตามสายพลังให้เหล่าคณะอาจารย์ดูเด็กๆทุกคนก็สามารถแสดงพลังของตนออกมาได้อย่างดีแต่ก็มีเด็กบางคนที่ไม่สามารถใช้พลังได้ตามเกณฑ์การทดสอบซึ่งโนรีก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะเธอถูกทดสอบให้กลายร่างเป็นลูกแมวหกวิแต่เธอดันกลายร่างเป็นลูกแมวบวกกับปีกค้างคาวแล้วก็ขาของลามะเธอจึงถูกจัดให้ไปอยู่ในกลุ่มนักเรียน ยู ดี เอ็ม หรือสยยต่างจากเรนาที่ได้อยู่ห้องเกียรตินิยมโนรีก็รู้สึกงงมากๆว่าสยยคืออะไรแถมอาจารย์ใหญ่ก็ไม่อธิบายอะไรให้เธอฟังอีกได้แค่ชี้ทางให้โนรีตรงไปทางนั้นทางป้าย ยู ดี เอ็ม โนรีก็เดินตามทางไปจนได้ไปพบกับประตูแปลกๆเธอจึงลองตะโกนถามว่ามีใครอยู่ไหมสักพักหนึ่งภารโรงก็เปิดประตูออกมาแล้วเขาก็บอกให้โนรีรีบเดินตามลงไป โนรีก็เดินตามไปอย่างสงสัย แล้วเธอก็ได้พบว่าข้างใต้นี้คือห้องเรียน แต่สภาพห้องมันทั้งดูเก่าและดูโทรมมาก แถมเครื่องแบบที่เธอได้ก็ไม่เท่เหมือนกับนักเรียนปกติ โนรีจึงโวยวายออกมา ภารโรงก็บอกให้เธอเงียบและนั่งลง พร้อมกับแนะนำตนเองว่า ฉันคือคุณสคีปและฉันเป็นผู้ดูแลพวกสยยพวกเด็กที่สอบไม่ผ่าน ซึ่งโนรีนั้นก็มีเพื่อนร่วมชะตากรรมอยู่อีกสามคน คืออังเดรสไม่สามารถควบคุมการบินได้ เอเรียสแทนที่จะเสกไฟ แต่เขากลับเสกควันออกมาแทน และเพเพิลแทนที่เธอจะเรียกสิ่งของเข้ามาหา แต่กลับผลักออกไป แล้วคุณสคีปก็กล่าวต้อนรับพวกเขาทุกคน สู่ชั้นเรียนเวทมนต์แสนยุ่งเหยิง หรือสยยโนรีนั้นก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าตนจะได้มาอยู่ที่คลาสเรียนนี้ แถมคลาสเรียนนี้นั้นจะไม่มีการสอนเวทมนต์อีก โนรีจึงถามคุณสคริปต์ว่าทำไมเราถึงเรียนเวทมนต์ที่นี่ไม่ได้ ทันใดนั้นอาจารย์ใหญ่ก็พูดออกมาว่าเพราะเวทมนต์ของพวกเธอมันผิดเพี้ยน เวทมนต์แสนยุ่งเหยิงจะไม่มีวันได้เป็นเวทมนต์ที่ถูกต้อง ในสายตาของเซธพวกเธอมันสอนไม่ได้ พวกเธอจะต้องนั่งอยู่ที่นี่ แล้วก็รอ เราให้เวทมนต์ของพวกเธอหายไปซะ โนรีจึงถึงกับเปลี่ยนสีหน้าราวกับฝันสลาย แล้วเธอก็ถามอาจารย์ใหญ่ว่า แล้วอะไรกันคือเหตุผลที่คุณพาเด็กอย่างพวกเรามาปล่อยให้เฉาตายอยู่ที่นี่ อาจารย์ใหญ่ก็บอกเธอว่า เพื่อปกป้องมนุษยชาติไง นานมาแล้วที่โรงเรียนของเราเคยปฏิบัติต่อพวกสยยเหมือนกับนักเรียนปกติจนไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า มีนักเรียนคนหนึ่งที่เป็นพวกแฟร์แต่เขาจะเสกไฟออกมาได้ก็แค่ทางก้นเท่านั้น ซึ่งเวทมนต์ที่แสนยุ่งเหยิงของเขานั้นดันเป็นร่างที่ดีให้แก่เวทมนต์แห่งเงามืด เวทมนต์ที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายและความโกลาหล ตอนนั้นเราสามารถเอาชนะเจ้าสัตว์ร้ายที่กลายร่างจากเขาได้ แต่เราก็แทบจะไม่เหลืออะไร เวทแห่งเงามืดนั้นจะแข็งแกร่งได้ ก็ต่อเมื่อมีร่างทรงของมนุษย์และพวกสยยก็คือเป้าหมายของมัน ฉะนั้นพวกเธอจะต้องอยู่ที่นี่ และจะไม่ได้ฝึกซ้อมเวทมนต์ โนรีและคนอื่นๆจึงได้เข้าใจ และต้องยอมรับชะตากรรมของตน แต่โนรีนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอตั้งใจที่จะแก้ไขเวทมนต์ที่แสนยุ่งเหยิงของเธอ และกลายเป็นแฟกเซอร์เต็มตัวให้ได้ วันต่อมาคุณสคริปต์ก็ได้พาเหล่าเด็กสยยมาเจอกับเซอร์ไพรส์มันคือไม้กวาดทั้งหมดห้าอัน โนรีก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะเธอคิดว่านี่คือไม้กวาดวิเศษบินได้ เธอจึงได้ไปนำไม้กวาดนี้ออกมา ขี่มันเล่นทันที แต่แล้วเธอก็ต้องฝันสลายอีกครั้ง เพราะนี่เป็นเพียงแค่ไม้กวาดธรรมดาเท่านั้น คุณสคีปที่เห็นโนรีทำท่าทางสงสัย ก็บอกกับเธอว่า ใช่ มันคือไม้กวาดธรรมดาที่ใช้กวาดพื้น จากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันไปกวาดพื้นในโรงเรียน โนรีนั้นก็เดินกวาดพื้นไปแบบเซ็งๆ จนเธอได้บังเอิญเดินไปเจอกับคาเดรียนเฟกเซอร์ เธอจึงแอบฟัง จนได้ยินถึงเรื่องเซตแมทการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งแสดงผลงานในวันผู้ก่อตั้ง และการกลายร่างเป็นแมว เธอจึงได้แอบจดไว้ แต่แล้วเธอก็คิดได้ว่า เธอจะเก่งได้ยังไง ถ้ายังไม่ได้เห็นแมวตัวนั้นแบบใกล้ๆ เธอจึงได้ทำเนียนๆ เดินเข้าไปคุยกับศาสตราจารย์ และถือวิสาสะขออุ้มลูกแมวตัวนั้น ลูกแมวจึงได้ส่งเสียงขู่ใส่เธอ จนเธอตกใจ กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด นักเรียนทุกคนก็ต่างตกใจ ศาสตราจารย์จึงได้รีบเรียกให้คุณสคริปต์มาจัดการ คุณสคริปต์ก็รีบตรงเข้ามาคุมสติของโนรีให้เธอคืนร่างเดิมกลับมาในด้านของเรนาถึงแม้ว่าเธอจะได้เรียนห้องเกียรตินิยม แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเลยและเมื่อเธอเห็นโนรีเดินมา เธอก็มีความสุขขึ้นมาทันที เธอจึงอยากจะเดินเข้าไปหาโนรีแต่แล้วศาสตราจารย์ก็เข้ามาห้ามเธอไว้ และบอกให้เธอนั่งเข้าที่โต๊ะของแฟร์โนรีที่เห็นว่าเรน่าไม่เดินเข้ามาหาเธอ ก็รู้สึกแปลกใจ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วโนรีก็หันมาบอกกับอังเดรส แอเรียส และเพปเปอร์ว่า ฉันจะลงแข่งเซตแมทเพื่อพิสูจน์ให้พวกเขารู้ว่า พวกสยยก็สามารถสอนให้ใช้เวทมนต์ที่ถูกต้องได้ เพื่อนๆทุกคนก็ดูจะเห็นด้วยกับเธอ แล้ววันเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป โนรีก็พยายามอย่างหนัก เช่นเดียวกับเรนาที่พยายามฝึกการควบคุมพลังเหมือนกัน เพราะจากผลการทดสอบที่ดีของเธอ เธอจึงถูกกดดันและถูกคาดหวังเป็นอย่างมาก เธอจึงพยายามจะควบคุมพลังของตนให้ได้ เพื่อจะได้เป็นที่หนึ่งของห้อง และเป็นตัวแทนในวันผู้ก่อตั้ง แต่เธอก็ไม่สามารถทำได้ง่ายๆ เธอยังคงเป็นที่สองจนไร้ความสุขและขาดความเชื่อมั่นในตนเอง แต่แล้วอยู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนามว่าชานดาเข้ามาตีสนิทกับเธอ ชานดานั้นยังได้เสนอทางช่วยให้เรนาควบคุมพลังได้อีก เรนาก็ได้เก็บคำของเธอมาคิด สักพักหนึ่งโนรีก็แอบเข้ามาคุยกับเรนา เรนาจึงรู้สึกดีใจมาก แต่ว่าทั้งสองนั้นกลับโกหกใส่กัน โกหกว่าโรงเรียนนี้เป็นดั่งฝัน และไม่กล้าเล่าเรื่องแย่ๆที่เจอมาให้กันฟัง และในกลางดึกคืนนั้น ขณะที่เรนานำหนังสือไปเก็บเข้าที่ อยู่ๆหนังสือสี
วันนี้ Giant Slot ขอนำเสนอโปรร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ กับโปรฝาก สามสิบเก้า บาทรับถึง หนึ่งร้อย บาท และโปรโดนใจขาใหญ่ทั้งหลาย นั่นก็คือโปรรับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดฝาก มาเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะ ลิงก์สมัครอยู่ที่คอมเมนต์เลยจ้า ย้ำนะคะ อยู่ที่คอมเมนต์จ้าะ
เล่มหนึ่งก็เลื่อนตกออกมาจากชั้นวาง เรนาก็รู้สึกตกใจเล็กน้อย แล้วเธอก็หยิบหนังสือนั้นขึ้นมาอ่าน หน้าหนังสือมันก็ได้เขียนไว้ว่า พื้นฐานเวทแห่งเงามืด และเมื่อเธอเปิดหนังสือเล่มนั้น ทันใดนั้นไฟในห้องสมุดก็ดับลง เธอจึงรีบปิดหนังสือและนำมันกลับไปไว้ที่เดิม แต่หนังสือนั้นก็ตามเธอไปที่โต๊ะอีก เธอจึงได้รีบเก็บของและเดินออกไป สักพักหนึ่งชานด้าที่แอบดูอยู่ก็เดินออกมาพูดว่าอีกไม่นานหรอกพร้อมกับยิ้มแบบชั่วร้าย ในด้านของโนรีเธอก็พยายามฝึกแปลงร่าง โดยมีเพื่อนๆคอยให้กำลังใจ แต่เธอก็ไม่สามารถทำสำเร็จได้ง่ายๆ จนเพื่อนๆเริ่มถอดใจ โนรีจึงได้พูดปลุกใจทุกคนอีกครั้ง เรนาที่สังเกตเห็นว่าโนรีพูดคุยสนุกสนานกับเพื่อนใหม่ จึงคิดไปว่าโนรีคงไปได้ดี โดยที่ไม่มีเพื่อนสนิทแบบเธออยู่ข้างๆแล้ว เธอจึงเริ่มรู้สึกหดหู่อีกครั้ง ทันใดนั้นหนังสือเวทแห่งเงามืดก็มาหาเธออีก คราวนี้หนังสือเวทยังได้พัดเปิดไปที่หน้าโบสถ์แสดงพลังที่ถูกกดเอาไว้ จนทำให้เรนาอยากลองศึกษามันดู เธอจึงได้หยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน ทันใดนั้นอักขระบนหนังสือก็ลอยออกมาล้อมรอบตัวเธอไว้ และตรงเข้าไปในตัวเธอ และแล้ววันงานแข่งขันเซตแมทก็มาถึง นักเรียนที่มีผลการเรียนโดดเด่นสองอันดับของแต่ละสายพลังก็ออกมาแข่งขันกัน ซึ่งเรนาที่ได้รับพลังจากเวทแห่งเงามืดไป ก็สามารถเปลี่ยนข้าวโพดให้เป็นป๊อปคอร์นได้ในพริบตา และเอาชนะคู่แข่งได้อย่างง่ายดายจนเธอได้เป็นตัวแทนของแฟร์ที่จะได้แสดงพลังเวทในงานวันผู้ก่อตั้ง เรนาก็รู้สึกดีใจมาก แต่แล้วสักพักหนึ่งโนเร่ก็ตรงเข้ามา อาจารย์ใหญ่ก็เอ่ยปากไล่เธอออกไปทันที แต่โนเร่ก็ไม่ยอมออกไป เธอยังได้พยายามพูดขอร้อง ขอโอกาสให้เธอได้แสดงว่า เธอสามารถฝึกควบคุมพลังเวทได้ อาจารย์ใหญ่ก็ไม่อนุญาต แต่โนรี่ก็ไม่สนใจ แล้วโนรี่ก็กลายร่างเป็นลูกแมว และพยายามควบคุมสติให้ถึงหกวิ แต่แล้วเธอก็สามารถควบคุมพลังได้แค่สามวิ จากนั้นเธอก็เริ่มกลายเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ จนทำให้นักเรียนทุกคนแตกตื่นและถอยหนี เรนาที่นึกได้ว่าโนรี่ชอบลูกบอลไฟของเธอ เธอจึงได้ตรงเข้าไปหาโนรี่และเสกลูกบอลไฟออกมา แต่พลังที่เรน่าปล่อยออกมานั้น มันกลับรุนแรงเกินไป เกินกว่าที่เธอเคยทำได้ จนทำให้โนรี่ได้รับบาดเจ็บ เมื่อโนรี่คืนร่างเดิมกลับมา เรน่าก็รีบตรงเข้าไปกล่าวขอโทษ โนรี่ก็ไม่ถือโทษโกรธเธอ แต่เธอก็รู้สึกได้ว่า พลังของเรน่ามันมีบางอย่างแปลกๆ แล้วอาจารย์ใหญ่ก็เตะคุณสเคปออกมาชุดใหญ่ แถมขู่จะไล่เขาออกด้วย จากนั้นเธอก็ได้สั่งแบนเด็กสยยทุกคน ห้ามไม่ให้พวกเขามาร่วมงานวันผู้ก่อตั้ง โนรี่และทุกคนจึงรู้สึก fail มาก พวกเขาเริ่มหมดหวังอีกครั้ง ยกเว้นโนรี่ แต่ทุกคนก็พยายามบอกให้โนรี่ยอมรับความจริง คุณสคริปที่เห็นทุกคนเป็นแบบนั้น จึงได้รู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วเขาก็พาทุกคนออกไปข้างนอก เขาได้กล่าวขอโทษทุกคน และระบายความในใจว่า เขาเองก็เกลียดทุกวินาทีที่ได้รับหน้าที่นี้เหมือนกัน เขาจึงได้ตัดสินใจจะแหกกฎเป็นครั้งแรก เขายังได้พูดปลุกใจให้ทุกคนกลับมามีความหวัง ชี้ทางให้ทุกคนเป็นจอมเวทในแบบของตนเอง จนทุกคนกลับมามีแรงใจฮึดสู้อีกครั้ง แต่แล้วทุกคนก็เกิดความสงสัยว่า แล้วจะให้ใครล่ะ มาสอนพวกเราใช้เวทมนต์ คุณสคิปจึงได้บอกว่า ฉันจะเป็นคนสอนเอง โนรี่กับเพื่อนๆก็ไม่คิดว่าคุณสคิปจะทำได้ คุณสคิปจึงได้โชว์พลังของตนเองให้ทุกคนดู จนได้รู้ว่าที่จริงแล้ว คุณสคิปเป็นเวทสายฟอสซี่ แต่เป็นเวทสายยุ่งเหยิงเหมือนกัน เพราะเขาต้องร้องเพลงถึงจะคุยกับสัตว์ได้ และถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไป เวทมนต์ของเขาก็ไม่เสื่อมลง เพราะเขาได้แอบซุ่มฝึกซ้อมพลังเวทของตนเรื่อยมา โนรี่และทุกคนจึงกลับมามีความหวังอีกครั้ง ในด้านของเรนาขณะที่เธอเดินกลับมาที่ห้อง เธอก็ได้พบว่าชานด้าอยู่ในห้องของเธอ เธอจึงตกใจเล็กน้อย ชานด้านั้นก็พูดกล่าวยินดีกับเรนาที่เธอชนะการแข่งขัน และสามารถทำลูกบอลไฟยักษ์นั้นได้ เรนาจึงถามชานด้าว่ามันคืออะไรกัน ฉันเกือบจะฆ่าเพื่อนของฉันแล้วนะ ชานด้าจึงได้บอกว่า อ๋อ คือเนื้อหาของเวทมนต์นี้มันอาจไม่ได้ตามใจสั่งนะเธอจะเลือกแค่อย่างเดียวจากมันไม่ได้ โดยที่จะไม่มีผลข้างเคียง เรนาที่ได้ยินแบบนั้นจึงหัวเสียทันทีกล่าวไล่ชันด้าออกไป พร้อมกับบอกให้เธอนำหนังสือนี้ออกไปด้วย แต่เมื่อชันด้าเดินถือหนังสือออกไป หนังสือก็ยังกลับมาหาเรน่าอยู่ดี วันต่อมาในหน้าของโนรีคุณสคีปก็แนะวิธีใช้พลังให้เหล่าเด็กสยยทุกคน ให้ทุกคนฝึกควบคุมพลังที่ตนเองมี และใช้มันให้ได้ในแบบของตนเอง ทุกๆวันพวกเขาจะฝึกกันอย่างหนักจนโนรีและเพื่อนๆเริ่มใช้พลังของตนได้ดั่งใจ พวกเขาทุกคนจึงหันมาสนุกสนานไปกับข้อบกพร่องนี้ และเปลี่ยนให้มันกลายเป็นข้อดี ในด้านของเรนาชานดาก็ยังตามราวีเธอไม่หยุดจนเธอรู้สึกโมโห ต่อว่าชานดาต่อหน้าทุกคน แต่ทุกคนกลับงงว่าเรนากำลังคุยกับใครอยู่ ชานดาจึงได้บอกเรนาว่า ฉันลืมบอกเธอไปนะ เธอเป็นคนเดียวที่มองเห็นฉัน เรนาจึงรีบขอตัวเดินออกไป เธอพยายามจะหนีจากชานดา แต่ชานดาก็ตามเธอไปได้อยู่ดี แล้วชานดาก็เริ่มพูดกล่อมเรนาให้เธอยอมเปิดใจ ยอมรับในพลังแห่งเงามืด จนเรนาคล้อยตาม ยอมให้พลังเวทแห่งเงามืด เข้ามาสิงสถิตอยู่ในร่างของตน สักพักหนึ่งโนรีก็ตรงเข้ามาหาเรนา เรนาก็พูดบอกเธอว่า เราไม่ใช่เรนา เราคือสิ่งที่ได้เฝ้ารอมานานหลายปี โนรีจึงพูดออกมาว่า เวทแห่งเงามืด แกไม่ได้ล่าเหยื่อแค่เด็กสยยเวทแห่งเงามืดก็พูดออกมาว่า มันแน่อยู่แล้ว อีกไม่นานเราจะล่ามันทุกๆคน เราจะทำให้ทั้งโรงเรียนนี้ยอมศิโรราบ โดยเริ่มจากเธอเป็นคนแรก พร้อมกับเสกลูกไฟออกมา โนรีจึงรีบวิ่งหนีไป เธอได้รีบนำเรื่องนี้ตรงไปบอกกับคุณสคริปและเพื่อนๆ คุณสคริปก็ใช้ความคิดอยู่สักพักก็พูดบอกให้ทุกคนเตรียมตัวพักผ่อนพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเจอ เพราะถึงยังไงถ้านำเรื่องนี้ไปบอกกับคนอื่น ก็ไม่มีใครเชื่อพวกเขาแน่ วันต่อมา นักเรียนทุกคนก็มาเข้าร่วมงานวันผู้ก่อตั้งอย่างสบายใจ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าภัยร้ายกำลังจะมาเยือน และเมื่ออาจารย์ใหญ่ประกาศบอกให้เรนาออกมาแสดงเวทมนต์ให้ทุกคนดู เรนาจึงได้แสดงเวทมนต์ที่ทุกคนต้องทึ่งไปตามๆกัน เธอได้เสกลูกบอลไฟขนาดใหญ่ออกมา พร้อมกับกลายร่างเป็นเวทแห่งเงามืด จนทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ต่างตกใจและแตกตื่นกันใหญ่ คณะศาสตราจารย์ก็รีบวิ่งไปปกป้องนักเรียน และสั่งการให้นักเรียนทุกคน ช่วยกันรวมพลังต่อสู้กับเวทแห่งเงามืด นักเวทแต่ละสายพลัง ก็พยายามใช้พลังความสามารถของตน เข้าโจมตีใส่เวทแห่งเงามืด แต่มันก็ไม่ได้ผลเลย และยิ่งแย่ไปกว่าเดิม ทุกคนจึงเริ่มถอดใจยอมแพ้ แต่แล้วสักพักหนึ่ง คุณสคริปก็พาโนรีและเพื่อนๆวิ่งตรงเข้ามา อาจารย์ใหญ่ก็ต่อว่าพวกเขาทันที แต่พวกเขาก็ไม่สนใจ เพปเปอร์นั้นก็เริ่มใช้พลังของตน บีบให้เวทแห่งเงามืดกลายมาเป็นร่างเดียวเหมือนเดิม แอเรียสก็ปล่อยควันออกมาทำให้เวทแห่งเงามืดสับสน อังเรสก็คอยบินหลอกล่อมันไว้ ส่วนโนรีก็ได้กลายร่างเป็นริกเทน แมวที่มีปีกเป็นค้างคาว บินวนรอบๆตัวของเวทแห่งเงามืด จนเวทแห่งเงามืดพันกันยุ่งเหยิงไปมา แล้วมันก็ล้มลงไปนักเรียนทุกคนจึงจะโจมตีใส่มัน แต่โนรีก็ได้ห้ามไว้ แล้วโนรีก็ตรงเข้าไปพูดกับเวทแห่งเงามืด เธอพยายามพูดปลุกสติของเรนาให้เธอพยายามต่อสู้กับมัน เธอพยายามพูดถึงความทรงจำดีๆที่เคยมีให้กัน จนเรนาเริ่มได้สติกลับคืนมา เธอจึงได้เสกลูกบอลไฟ ต่อต้านเวทแห่งเงามืดไว้ จนเวทแห่งเงามืดได้สลายหายไปในที่สุด แล้วโนรีก็รีบตรงเข้าไปหาเรนาทั้งสองก็ได้พูดคุยกัน และปรับความเข้าใจกัน แล้วทั้งสองก็โอบกอดกันอย่างดีใจ ท่ามกลางเสียงปรบมือยินดีของทุกคน หลังจากนั้นมาโรงเรียนสอนเวทมนต์ก็ได้ปรับเปลี่ยนกฎยกเลิกคลาสเรียนสยย เราเด็กสยยก็ได้เข้าเรียนตามคลาสที่ควรจะเป็น แถมพวกเขายัง popular ในหมู่เพื่อนๆด้วย ส่วนคุณสคริปก็ได้กลายเป็นศาสตราจารย์ฟอสซี่แบบเต็มตัว แล้วเรื่องราวก็ได้จบลง